สำหรับใครที่อยากดูรีวิวเฉพาะสกินแคร์นะคะ สามารถดูได้ตอนต้นนะคะ หลังจากทาสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีการแต่งหน้าแล้วก็เมาท์มอยเพิ่มเติมนะคะ ถ้าไม่อยากดูก็คือกดหยุดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ninie Channel นะคะ วันนี้ ninie Channel ก็จะมาทดลองสกินแคร์นะคะสำหรับในวันนี้จะเป็นสกินแคร์ที่เนี้ยซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ตัวนี้นะคะนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งซองนะคะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาลงตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวนี้จะลงตัวอื่นก่อนนะ อันที่นี้จะใช้นะคะก็คืออันนี้ค่ะ Vita Carrot Toner Pad นะคะ เป็น Toner Pad ที่เขาใส่โทนเนอร์ผสมลงบนตัวสำลีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือมากระปุกใหญ่มากๆ แล้วก็หนักมากๆเลยนะคะ ทีนี้ใช้ไปเกือบหมดละ ก็จะใช้เช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะ หลังจากที่เราเอ่อเรียกว่าล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาโทนเนอร์มาเหยาะใส่สำลีอย่างเมื่อก่อนที่เราทำนะคะ อันนี้เขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อย มันก็จะเป็นน้ำๆติดมาแบบนี้ค่ะ เช็ดแล้วแบบสบายหน้ามากๆ ยิ่งอากาศร้อนๆนะคะ เอาเจ้าแผ่นตัวนี้เนี่ยไปผสม ไม่ใช่ไปผสม ไปแช่เย็นนะคะ อื้อหือ เย็นชื่นใจสะใจมากๆ เรียกว่าตื่นเลยนะคะ ส่วนตอนเย็นเนี่ย หลังจากนี้ล้างหน้าแล้วนะคะ นี่ก็ใช้แผ่นนี้เหมือนกัน ใช้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ รวมทั้งมันจะบำรุงไปด้วยในตัวนะคะ มันจะมีเกรปฟรุต จะมีแครอทนะคะ แล้วก็รู้สึกจะมีส่วนผสมของ Tomato Extract ด้วยนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ย สม่ำเสมอ smooth ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ รวมถึงถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย ตัวนี้มันก็จะช่วยด้วยนะคะ จะเห็นว่ามีสีดำๆอยู่ เนี่ยเขาก็ช่วยแบบว่าผลัดไปด้วยในตัวนะคะ โอเค เรามาพูดถึงตัวนี้กันนะคะ inn Beauty นะคะ inn Beauty inn Beauty ตัวนี้นะคะ เป็น Dragon Blood นะคะ เป็น Dragon Blood เป็นในเรื่องของ Scar Serum นะคะ ช่วยในเรื่องของปัญหารอยแผลเป็นจากสิวผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือว่าเป็นรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็จุดด่างดำต่างๆ ให้แลดูจางลงนะคะ จากส่วนผสมที่เขาใส่มาเนี้ยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีสารสกัดจาก Dragon Blood นะคะ เป็นตัวช่วยดูแลให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ สารสกัดจากหอมแดงค่ะทุกคน ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ รอยแผลเป็นก็ดูจางลงนะคะ เปปไทด์นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มความชุ่มชื้นผิวนะคะ แล้วก็บัวใบบัวบกค่ะ เป็นช่วยในเรื่องของสภาพผิวให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นเรียบเนียนแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ ทาบางๆนะคะ บริเวณที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษเนี่ย ก็ให้ย้ำๆด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เขาไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่ใส่สเตียรอยด์ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่จะไม่ทาสกินแคร์อย่างอื่นแล้วนะ นี่ก็จะทาตัว inn Beauty ไปเลยสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆที่ใช้สกินแคร์ตัวอื่นสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเซรั่มเนี่ยอาจจะเลือกสำหรับแค่วันละหนึ่งเซรั่มพอ ถ้าใช้เซรั่มตัวนี้ก็อาจจะต้องงดเซรั่มตัวอื่นก่อนสำหรับคนที่ผิวหน้ามันมากๆเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยความชุ่มชื้นมันจะเยอะเกินแล้วมันจะทำให้ผิวหน้ามันมากๆระหว่างวันเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยด้วยเนาะ มันก็จะแบบอากาศร้อนมากนะคะ หน้ามันก็จะมันมาก แต่ถ้าอยู่อากาศหนาวๆมากๆ หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยพกไปก็สามารถที่จะทาหลายๆตัวรวมกันด้วยได้นะคะทุกคน วันนี้คือลิ้นพันกันตลอดเลยคือเป็นอะไรเนี่ย ฝาเขานะคะจะเป็นฝาใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะเปิดปิดง่ายแล้วก็แข็งแรงกว่าฝาเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวเซรั่มเขาเป็นยังไงนะคะปึ๊บปึ๊บอืมนี่ค่ะตัวเซรั่มเขาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะหนึ่งซองมีปริมาณแปดกรัมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขออนุญาตแตะออกมาสักนิดหนึ่ง ทาแล้วก็จะเป็นใสๆไปเลยนะคะ ไม่มีสี มีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นน้ำหอมนะคะ เป็นกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ กลิ่นน้ำหอมไม่ฉุน เป็นสีแบบสีซิลิโคนเนื้อๆนะคะ แต่ว่าทาลงไปแล้วก็คือไม่มีสีค่ะ จะกลืนกับเนื้อไปเลยนะคะ เป็นแนวเจลอะทุกคน คือไม่ใช่ความเข้มข้นที่เป็นเนื้อครีมที่มันเข้มข้นไปเลยนะคะ จะเป็นแนวแบบเจลซะส่วนใหญ่นะคะ ตอนแรกก็มีความกังวลว่า โอ้โห ผสมหอมแดงด้วยจะมีกลิ่นหอมแดงไหมนะ ก็คือไม่มีนะคะ เขาจะใส่เป็นกลิ่นน้ำหอม ผู้หญิงผู้หญิง กลิ่นหอมๆ จางๆ บางๆนะคะ กลิ่นไม่ฉุน ก็จะทาอย่างนี้เลยหลังๆนี้นี่จะทาไล่ขึ้นเลยนะทุกคน เพราะว่ากันหน้าหย่อนคล้อยนะคะ ซึมไวมากทุกคนนี่ เห็นไหมจากเมื่อกี้ ที่มันมีความชุ่มฉ่ำอยู่บนใบหน้าแต่ว่าตอนนี้คือ มันแห้งแล้วอะไวมากเลย หนืดแล้วอะ ไม่ค่อยไปแล้วอะ ซึมไวมากนะคะแล้วก็ กลิ่นดี คุณผู้หญิงน่าจะชอบคนที่ผิวหน้ามันก็น่าจะชอบเพราะว่าซึมแล้วก็แห้งไวมากๆนะคะ ตบๆเข้าหน้าไปแบบนี้ แห้งเลยรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทาอะไรก่อนหน้านี้เลยนะ คุณผู้ชายก็น่าจะชอบแต่อาจจะไม่ชอบกลิ่นก็ได้นะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเป็นผู้หญิงแต่ว่าความซึมซาบไวนี่คือให้เต็มสิบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ทาได้เลย หมายถึงทาตัวอื่นๆได้เลยนะคะอย่างของเนี้ยต่อไปนี้ก็จะลงเป็น ยู วี นะคะ Biore ตัวนี้นะคะใช้ดีมากเกือบหมดหลอดละแล้วก็เรามี ยู วี ตัวที่ เราอยากจะใช้ตัวต่อไปมาสแปร์แล้วเรียบร้อยนะคะจะรีวิวให้ดูนะคะ กันแดดนี้จะทาเยอะนิดนึงนะคะบางคนบอกว่าหุยหน้าหนาวอะทากันแดดเลยเยอะแยะอากาศเย็น โอ้ แดดหน้าหนาวนะคะตอนกลางวันก็ร้อนนะคะแดดมีความเข้มข้น พอๆกับหน้าร้อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะนี้จะลงตัวนี้ จะใช้เป็นรองพื้น Maybelline Fit Me นะคะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะนี่ใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่ให้ความเป็นธรรมชาติ มากๆนะคะ ไม่ถึงขนาด full coverage นะคะให้ความเป็นธรรมชาติถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้มีผิวหน้าที่แบบด่างดำหรือรอยแดงมากๆเนี่ยตัวนี้ใช้ทีเดียว จบนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะไอ้อย่างเนี้ย ก็จะมีรอยแบบดำๆบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็คือตบๆไป บางคนอาจจะใช้ตัวพัฟนะคะในการเกลี่ย แต่ว่า เราถนัดมือนะคะ เราก็จะทาไปเลยไม่ต้องปราณีปราศัยมากนัก <laughs> อันเนี้ยทุกคน ด้านนี้ทาแล้วค่ะ เห็นไหมว่ามันก็จะปกปิดประมาณนึงนะคะ ไม่เยอะมาก ให้ความเป็นธรรมชาติหน้าเหมือนแบบ โอ๊ยหน้าอย่างนี้มาเลยอะไรเงี้ย ส่วนด้านนี้ก็คือยังไม่ได้ทานะคะ ด้านนี้ มันก็จะดีขึ้นนะคะ ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ มันจะเห็นรอยบ้าง นิดๆหน่อยๆนะคะ หลังจากที่ทาเสร็จแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทาแป้งทับนะคะ มันก็โอเคเลย อืม ประมาณนี้ คอก็ทาเลยลงมานิดหน่อย หลังจากนั้นนะคะ นี้ก็จะทาแป้ง วันนี้คือกะจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าเลยมาถึงแต่งหน้าเลยก็เอาเลยนะคะ ทุกคนนานๆจะมาเนาะ โอเค ตอนแรกนี้ใช้ตัวนี้ค่ะ สีจันทร์ที่เป็น สีเนื้อเนื้อแบบนี้นะคะ นูดๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ดีนะ ปกปิดก็จะปกปิดประมาณนึง ไม่ได้เยอะมาก และก็ไม่ได้หนามาก นะคะ ปกปิดเนี่ยใช้ได้สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีรอยดำรอยแดงแบบเยอะๆนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือดีจบ เบาแล้วก็เป็นธรรมชาติ ปกปิดปานกลางนะคะ แล้วก็หน้าไม่ drop ระหว่างวันนะคะ อันนี้นี่ใช้สีหนึ่งสองศูนย์สีเบจนะคะ หนึ่งกระปุกมีเก้ากรัม แต่ว่า นี่ไปเจอตัวใหม่ ซึ่งเป็นตัวสีแดงนะคะ สีจันทร์สีแดงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัว ตลับเล็กหรือว่าเป็นตัว refill อะไรสักอย่างนี้จำไม่ได้ ตัวนี้จะแค่ สี่จุดห้า กรัมนะคะ สีที่นี่ใช้คือ หนึ่งสองห้า Warm Beige นะคะ เพราะว่านี่ลองสวอชสองสีแล้วว่ารู้สึกว่าสี สำหรับผิวขาวของเขาว่ามันขาวมากๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็น Foundation นะคะ ผสมกับ Powder นะคะ ส่วนตัวนี้ จะเป็น Compact Powder นะคะ ตัวนี้จะผสมกันแดดด้วย สิบ เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ผสมกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้จะให้ความปกปิดที่กริบกว่า และก็แน่นอนว่ามันจะต้องหนากว่าสักนิดนึงก็ต้องทำใจนะคะ แต่ว่าตอนแรกที่ลงไปอ่ะจะมีความหนานิดนึงหลังจากทาเสร็จนะคะ แต่ว่าพอเหงื่อออกแล้วก็มันเบลนเข้ากับผิวแล้วมันก็จะโอเคนะคะ เห็นไหม ว่ามันจะรู้เลยว่าเออเฮ้อทาแป้งมานี่นาแบบนี้นะ ถ้าจะเอาแบบธรรมชาติต้องเป็นสีนี้นะ แมวน้อยมาซนอีกแล้วค่ะ ทาคอด้วยนะคะทุกคน เวลาทาแป้ง หรือทาสกินแคร์นะคะ อย่าลืมทาคอด้วย เพราะว่ามันจะดูตลกเวลาที่แบบว่า หน้าเนี้ยบอยู่อย่างเดียวแล้วแบบคอคือ หืม เอียงวะอะไรอย่างเงี้ย โอเคเห็นไหมทุกคนมันก็จะดูดีขึ้น จริงๆ อ่ะหลังจากนั้นนะคะนี่ก็จะ เขียนคิ้ว เอ่อปกติแล้วนี้จะมีที่เขียนคิ้วที่เป็นแบบว่าเป็นแท่งๆนะคะ แต่ว่ามันหมดแล้วก็ยังไม่ได้ไปซื้อ ก็เลยจะใช้แบบน้องฉัตรนะคะ ซึ่งเป็นหลุมแบบว่าใหญ่มาก เมื่อก่อนจะใช้สีนี้นะ มันจะออกสีน้ำตาลแดงๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้สีนี้ คิ้วนะคะ ก็มีความ ขนแหว่งนะคะ มองไม่เห็นนะคะ ขออนุญาตนะคะ บังกล้องไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องบอกตอนต้นคลิปสักหน่อยดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่อยากจะรอดูเฉพาะ สกินแคร์นะคะ ก็คือ ไม่ต้องดูหมด จนถึง นาทีสุดท้ายนะ เพราะว่ามันจะเป็นแต่งหน้าแล้วก็เมาท์มอยเนาะ ประมาณนี้ มันจะมีแหว่งๆไปอะ เพื่อนๆเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึง อยู่ๆมันก็แหว่งนะ งงมากเลยอะ แล้วก็ถมไปก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นนะคะ งงมากเลยอะ หนูแอบมากัดตอนหลับหรือเปล่าเนี่ย เราอะจะเขียนคิ้วสวยได้ข้างหนึ่งเสมอนะคะ อีกข้างหนึ่งเราจะไม่ค่อยถนัดอะ อันนี้สังเกตดูว่าเป็นทุกคนนะ ถ้าเขียนคิ้วเองนะ ไม่ได้ใช้ช่างนะคะ สำหรับเนี้ยคิ้วข้างเนี้ยเขาจะสวย ทรงเขาจะสวยเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ จะกันบ้างนิดหน่อยหรือว่าทำเป็นทรงบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเขาจะสวยอยู่แล้วอะ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยคือมันเป็นอะไรฮะ มีปัญหากับเราตลอด นี่ก็ใช้แบบ นิ้วแบบเบลนๆหัวหัวคิ้วออกนะคะ เพราะว่าหัวคิ้วไม่ต้องหนามากนะ ให้มันเป็นหนาไปปลายคิ้วนะคะ หรือบางคนเน้นเป็นธรรมชาติก็คือแบบ ปัดบางๆ เท่าๆกันแต่ว่าบางๆนะคะ ก็จะแบบเกาหลีเกาหลีนะคะ โอเค วันนี้เราจะใส่เสื้อตัวนี้เลย สีชมพู เพราะฉะนั้น สีชมพูฉันไปไหน ได้สีชมพูจาก Intuit มา สีนี้นะคะ มันเหมือนสีแบบว่าชมพูนุชกะปิ แต่สีมันสวยมาก ตอนแรกอะกะไม่ใช้นะ กะให้คนอื่นเพราะว่า เฮ้ย สีมันดูแก่ มันจะเหมาะกับเราหรอ อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพอลองปัดคือสวยมากทุกคน ไปดู บอกก่อนว่าสี บี เอ็ม เอช ศูนย์สาม นะคะ ชื่อสีว่า Lotus นะคะ นี่นะคะ Intuit Blooming Blusher นะคะ สีดีงามมาก นี่จะชอบปัดแบบไปทางแก้มเลยนะ พื้นที่หน้าเยอะนะ ใส่จมูกนิดนึง เพื่อให้มันเบลนๆกันทั้งหน้านะคะ วันนี้ตอนเย็นก็มีแพลนว่า จะกินชาบูกับ ที่บ้านแฟนนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากินที่บ้านหรือว่าจะไปกินที่ร้านดี กลัวอยู่เหมือนกัน ปกติก็หลังๆพอมีโควิดก็นั่งกินที่บ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องสาวแฟนมา ก็เลย คิดอยู่ว่าจะกินที่ร้านหรือกินที่บ้านดี เพราะจำนวนเพิ่มขึ้น ปกติจะนั่งกินกันสองคนสามคนนะคะ มันก็จะแบบง่าย แต่ว่าพอจำนวนคนเพิ่มขึ้น แล้วก็ หน้าน้องน่าจะอยากกินอย่างอื่นแบบเยอะๆ แบบให้เลือกเยอะๆ ก็อาจจะไปกินที่ร้านนะคะ ใช้ลิปสติก ตัวนี้เป็นลิปกลอสใสๆเลยนะของเมลินดานะคะ เบอร์มันเนี่ย หายไปแล้ว ดูเบอร์ไม่ได้แล้วนี่ดูขนาด ขนาดตัวหนังสือยี่ห้อนี้ก็จะไปแล้วนะคะ จำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรคือสีเขาอะจะเป็นสีแดง ไม่ใช่สีแดง อันนี้จะเป็นสีชมพูอมแบบ อมมะเหมี่ยวหน่อยๆนะคะ ในกล้องอาจจะสว่างหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะมีเฉดสีที่ใกล้กันแบบเนี้ย สองสามเฉดสีเลยนะ อันนี้ก็จำเฉดสีนี้ไม่ได้ด้วย นี่ก็คือจะแบบว่า เสร็จแหละนะคะ งานคิ้วงานปากงานแก้มต่อไปก็คือ ดัดขนตานะคะ ก็คือ คิดอยู่เหมือนกันว่า จะไป ต่อขนตานะ แต่ว่า หาร้านที่อยู่ในเมือง แล้วก็ร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยคือคิวเต็มหมดเลยทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลย ก็เลยเอาไม่เป็นไร จริงๆก็ไม่ใช่คนไม่มีขนตานะคะ แต่ว่าบางทีก็ ขี้เกียจมาดัดขนตาทุกคน อยากให้แบบว่าตื่นมาแล้วมันปิ๊งเลย แต่ว่าการต่อขนตาเนี่ย มันก็ มีเอ่อข้อควรระวังและการดูแลเนาะ ห้ามเอ่อ ขยี้ตา ห้ามปัดมาสคาร่า ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นนะ ก็เลย โหห้ามเยอะเหมือนกันแล้วเราเป็นคนอย่างซุ่มซ่ามนะคะทุกคน ก็เอ่อ บวกกับคิวเต็มทุกที่เลยอ่ะ คือทุกที่ขึ้นว่าแบบมักเอ่อคิวธันวาเต็ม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  อ๋อย เราเพิ่งจะอยากจะทำตอนนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ทันแล้วคนเขาจองคิวกัน ก่อนล่วงหน้าเราหมดแล้วนะคะ ร้านที่คิวว่างอ่ะ เราก็ <laughs> ดูผลงานเขาแล้วก็รู้สึกว่า อืม ไม่โดนใจอ่ะ ร้านที่ทำสวยๆก็คิวเต็มหมดแล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ทำสวยก็ต้องคิวเต็มอ่ะ อืม ก็ ดัดเองก็ได้ ใช้อายไลเนอร์นะคะของ For You to Blackpink นะคะ สีดำสนิทเลยทุกคน ช่วงนี้ติดใช้อายไลเนอร์นะคะ นี้จะ วาดเฉพาะปลายมันนะ โอ้ย วาดไปคุยไปเส้นเป็นขยึกเล็กน้อยนะคะ แค่ปลายมันนิดเดียว แล้วก็เหมือนคิ้วเลยค่ะ เราจะถนัดอยู่ข้างเดียว แล้วก็จะเขียนสวยอยู่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็จะแบบว่า วนเวียนแก้อยู่นั่นแล้วเมื่อไรมันจะสวยสักทีเนี่ย โอเค หลังจากนั้นเราจะปัด ขนตานะคะ ใช้ Maybelline Hyper น่าจะพอดูออกนะ นี่มันเป็นสีชมพูนะคะ ตัวฮิตนั่นแหละ มีขายตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปวัตสัน ร้านเครื่องสำอาง ศูนย์รวมเครื่องสำอางก็มีอะค่ะ หาหาง่ายตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็อยากจะลองตัวที่เป็นมาสคาร่าเขียวอะ ของญี่ปุ่นหรือเปล่า เห็นในไลฟ์ขายอยู่นะคะ แต่ว่ากดซื้อไม่ทันนะหมดไวมาก เรียบร้อยค่ะ แค่เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าสมมติอยากได้งานนี่สักนิดนึง เราอาจจะแบบ เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย ต่างจังหวัดต่างจังหวัดอยากได้งานเป็นนี่สักนิดนึง เพราะว่าต้องไปถ่ายกับสถานที่สวยๆ หรือว่า ไปเจอเพื่อนที่เขาแต่งตัว จัดจ้านนิดนึงอะไรเงี้ย ก็อาจจะมี contour นะคะ ลงตรงนี้ตรงนี้สักนิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็คือ ไปทำงานปกติห่อก็เลยขี้เกียจนะคะ ไม่ค่อยจะแต่งอะไรมากสักเท่าไหร่ก็แต่งประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ รีวิวของเราในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเอาซองเก็บไปละ อันนี้มันจะเป็นสีกลีบบัวทุกคน ชมพูกลีบบัวนะคะ อ่ะ วันนี้มารีวิวตัวนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากดูรีวิวด้วย รีวิวนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้นะคะว่า ถ้าจะดูตัวนี้เนี่ยดูแค่ตรงต้นก็พอนะคะ เพราะหลังๆก็คือจะเมาท์มอยแล้วเนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ นานๆก็จะมาสักทีนึงนะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งซอง แปด กรัมค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่เหนียวหน้าเลยทุกคน คือมันดีมาก แล้วเหมือนมันช่วยแบบทำให้ เอ่อ เมคอัพมันแบบติดหน้าได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ